นะคะ ค่ะหมอติ๊กขออนุญาตทานน้ำนะคะ
มาแล้ว แตงโมแตงโมครับ
ตัวนี้จำกันได้นะคะเคยประกวดเราเจอกันครั้งล่าสุดน่าจะงานดอนเจดีเนาะพี่หนึ่งใช่ไหม ลพบุรีดอนเจดีป่ะ ลพบุรีเนาะบ้านหมี่ใช่บ้านหมี่นะคะตัวนี้เป็นทายาทของแฮมเมอร์แฮมเมอร์เป็นลูกเจ้าเพชรอยากให้ดูนะ เกิดจากแม่หวานเจี๊ยบนะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะเป็นสายต่างนะบางคนบอกว่า
ต่างแบบสุดขั้วนะ
ต่างสุดขั้วด้วยไม่ได้ต่างธรรมดานะคะถามว่าทำไมสุดขั้วเพราะมันหลานเจ้าเพชรอ่ะ
ใช่ครับ ใช่แม่ พ่อคือเจ้าแฮมเมอร์เป็นลูกเจ้าเพชรส่วนแม่เจ้าแฮมเมอร์เป็นลูกแดงมีโชค
ต่าง
ต่างมากเลยมาทางแม่แม่นี่มาทางยูนิคาริโอเลยวัวนอกเลย
นี่ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสายนะคะต้องใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งสายของที่เป็นสายทางเลือกนะคะลักษณะเด่นหนูอยากให้ดูนะคะพอมันมีสายเจ้าเพชรเข้ามา ดูพี่หนึ่งอยากให้เอาหน้าออกตรงนู้นนะไม่อยากให้เอาหน้ามาดู
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้ นี่คุณมัวอายุ21 เดือนครับดูมัดกล้ามเนื้อของสาว
หนูอยากให้ดูอันดับแรกเลยดูปากค่ะ พี่น้องดูปากตามหนูนะ พวกตระกูลสายเจ้าเพชรเจ้าเพชรเป็นลูกจิงโก้ตระกูลสายนี้นะคะจะมีเพลาปากกรอบปากที่เล็ก
ใช่ครับ
นะคะ เห็นไหม กรอบปากมันเล็กถ้าวัวปากใหญ่เขาเรียกบ้านเราตามศัพท์ชาวบ้านเขาเรียกวัวปากควาย นะคะแต่ถ้ากากรอบเล็กๆนะคะกรอบปากเล็กๆหวานๆแบบนี้นะคะในตระกูลจิงโก้หรือสายเจ้าเพชรเนี่ยจะได้มาโดยตรงอันดับที่สองก็คือทางเขากับกระบาลให้สังเกตทางเขาที่กดลงข้างแนบหู นะคะกดลงข้างแนบหูนะคะตระกูลสายเจ้าเพชรจะเป็นอย่างนี้ นะคะจะเป็นอย่างนี้ส่วนสีหนูบอกเลยนะคะหนูใช้คำว่าสีเนี่ยน่าจะย้อนกลับไปที่แดงมีโชค นะคะน่าจะย้อนกลับไปทางสายนั้นนะคะเพราะว่าสายนั้นน่าจะเป็นสายที่แดงโอ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะหล่อจำไม่ได้เลย แฟนไม่ เอามาติดต่อเลยค่ะผัดกัน
ตัวนี้อย่างที่เจ๊บอกครับสีมาจากทางแดงมีโชคนะครับมาบวกกับสายเลือดนอกอย่างเจ้ายูนิทาริโออีกหนึ่งสายนะครับตัวนี้นะครับถือว่า ใครที่มองหาพ่อพันธุ์เม็ดสีเข้มๆนะครับอย่าลืมอย่างที่ผมบอกนะอินดูโตได้ถึง5 ปีนะครับตัวนี้อายุยังน้อยอยู่นะครับใครที่อยากได้เม็ดสีเข้มๆสายเลือดต่างๆหน้าหวานโครงสร้างอนาคตดีแน่ยังใหญ่ได้เยอะครับตัวนี้ ใครที่สนใจก็ติดต่อได้ที่
พี่หนึ่งอีกนานไหมได้น้ำเชื้อเนี่ย เนาะน่าจะได้น่าลองเทสดูนะคะตัวนี้น่าสนใจนะใครที่
ใช่ครับ
มีแม่วัวรุ่นใหม่ๆที่อยู่เยอะๆนะคะอยากจะเติมเรื่องสีเรื่องหน้า
ใช่ใช่ครับ เรื่องกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อแล้วก็บวกกับสายเลือดที่ค่อนข้างต่างชัดเจน
ใช่ใช่ครับ
ฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะคะฝากไว้อีกหนึ่งตัวสำหรับเจ้าแตงโมก็ติ๊กตบมือค่ะให้กับพี่หนึ่งนะคะจากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะวันนี้เดินทางมาร่วมงานกับเรามาไกลนะคะ
ครับ ต่อไปครับ